บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ครับ สลามถึงนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับ วันนี้วิชาฟิกห์นะ ในวันที่วันพฤหัสบดีที่สิบห้านะครับ เดือนหก สองพันห้าร้อย เดือนเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ เราพูดถึงเรื่องดอกเบี้ยนะครับ อาริบานะครับ วันนี้เราจะมาพูดเหตุผลในการห้ามดอกเบี้ยนะครับ เราไปที่ความหมายก่อนนะครับนะย้อนไปของเก่าก่อนนะครับเรียนจำดีๆนะครับ เพราะว่าพอมันจบบทแต่ละบทเนี่ยครับก็จะมีการทำ นะ ข้อสอบเป็น Google Form แทบจะทุกครั้งนะครับ เพื่อที่จะวัดว่านักเรียนนี่เข้ามาดูนะเข้ามาดู คลิปวิดีโอที่คุณครูสอนหรือเปล่านะครับ เพราะการสอนถึงแม้เราจะไม่เจอหน้ากันครับ แต่ว่ามันก็เป็นนะเป็นการเรียนการสอนอีกรูปแบบหนึ่งที่เราไม่ได้เคย เอ่อเราได้เจอมาแค่ปีที่แล้วกับปีนี้นะครับนะ เอ่อไม่ได้เจอก็หมายความว่าเราจะหยุดการเรียนรู้นะครับนะนี่ย้อนกลับมาของเก่าก่อนนะความหมายตามหลักภาษาของรีบาคือการเพิ่ม หรือการเกินนะเพิ่มหรือเกินความหมายตามศัพท์เทคนิคครับ การเพิ่มหรือส่วนเกินจากเงินต้นนะ ในเรื่องของรีบากับเรื่องของการค้ากับมันมีความหมายที่มันใกล้เคียงกันนะการค้าก็ มีการเพิ่มขึ้นมาแต่ส่วนที่เพิ่มของการค้านั้นเป็นเรื่องของกำไรนะซึ่ง ยึดเอาความพึงพอใจของ คนขายและลูกค้านั่นเป็นหลักนะครับส่วนริบาเนี่ยครับดอกเบี้ยเนี่ยนะเป็นการเพิ่มที่เป็นการเพิ่มจากการที่ เอารัดเอาเปรียบคนอื่นนะครับนะ น่าจากความหมายทั้งสองอันนี้ครับมีอัลกุรอานมานะครับยืนยันนะครับในสุเราะห์บะเกาะเราะห์อายะห์ที่สองร้อยเจ็ดสิบเก้านะครับว่าบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมวะอินตุบตุมฟะละกุมรุอูซุอัมวาลิกุมนะครับความว่าและหากพวกท่านทั้งหลายสำนึกผิดพวกท่านก็มีสิทธิ์ในเงินต้นเท่านั้นนะครับ ริบานะครับแบ่งออกเป็นสี่ประเภทนะหนึ่งริบาลฟัดดีการซื้อขายสินค้าชนิดเดียวกันเพราะมีส่วนเกินในการแลกเปลี่ยนตัวอย่างยกให้ไปแล้วนะครับในคาบที่แล้วอันที่สองครับริบาลยะดีการซื้อขายสิ่งที่เป็นริบากับสิ่งที่เป็นริบาแม้ว่าจะเป็นคนละชนิดกันโดยมีการล่าช้าในการส่งมอบไม่ว่าจะเป็นด้านใครก็ตาม สามริบันนะซีอะห์การซื้อขายสิ่งที่เป็นริบากับสิ่งที่เป็นริบาโดยมีกำหนดเวลาในการส่งมอบ หนึ่งแม้เพียงชั่วครู่เดียวนะครับสี่ริบัลกอรดีการกู้ที่ให้ประโยชน์ต่อผู้ให้กู้ นะครับ ทั้งสี่อันนี้เป็นชนิดของดอกเบี้ยที่ครอบคลุมดอกเบี้ยทั้งหมดนะครับที่เราเห็นอยู่นะครับโดยส่วนมากที่เราจะเห็นเป็นหลักๆก็คือนะริบาลกอตีการกู้ที่เป็นประโยชน์ต่อผู้ให้กู้นะครับ อ่ะเหตุผลครับวันนี้มาในเรื่องของเหตุผลในการห้ามกินดอกเบี้ยนะศาสนาจะห้ามอะไรก็แล้วแต่ครับมันก็จะมีเหตุผลนะครับที่มาห้ามนะนอกจากหลักฐานต่างๆจากอัลกุรอานและหะดีษนะครับ เหตุผลที่ ห้ามกินดอกเบี้ยนะครับข้อที่หนึ่ง ริบาครับ เท่ากับการเป็นการเอาทรัพย์สินของผู้อื่นโดยไม่มีการแลกเปลี่ยนนะโดยไม่มีการแลกเปลี่ยนถ้าเป็นการค้าครับมันจะมีการแลกเปลี่ยนนะครับระหว่างพ่อค้าและลูกค้า พ่อค้าได้สตังค์มาลูกค้าได้สินค้ากลับไปอันนั้นเขาเรียกว่าการค้าขายแต่ดอกเบี้ยครับนะคนที่ ผู้ที่ให้กู้กับได้สตังค์กลับมานะส่วนคนที่กู้นะครับเสียสตังค์ไปโดยไม่ได้อะไรเลยนะครับเป็นการกินทรัพย์สินคนอื่น นะ ก็มีข้อห้ามเหมือนกับการห้ามเลือดเนื้อของบุคคลอื่นนะครับเพราะท่านนบีกล่าวว่า ฮุรมะตุมาลิลอินซานี กะฮุรมะตี ดามิฮี ฮุรมะตุ มาลิลอินซานี กะฮุรมะตีดะมิฮีความว่าห้ามละเมิดทรัพย์สินของบุคคลนั้นก็เหมือนห้ามละเมิดเลือดเนื้อของบุคคลนะเลือดเนื้อของคนอื่นเราจะไปฆ่าฟันเขาได้ไหมครับไม่ได้อยู่ดีจะไปทำร้ายเขาได้ไหมไม่ได้เมื่อห้ามแบบนั้นครับทรัพย์สินของเขาก็ถูกห้ามอย่างนั้นเช่นกันไม่ใช่เราอยากจะได้อะไรของใครเราก็ไปหยิบออกมาไม่ใช่ครับทีนี้ในเรื่องของการกินดอกเบี้ยครับมันเป็นการก็เป็นการล่วงละเมิดทรัพย์สินของบุคคลอื่นเช่นกันแต่เป็นการล่วงละเมิดทรัพย์สินคนอื่นแบบมีแบบแผนแบบแผนที่ไม่ดีครับนะให้สามารถที่จะไปล่วงละเมิดทรัพย์สินของคนอื่นได้ก็เอาเปรียบคนอื่นได้สองครับริบาเป็นเหตุให้มนุษย์ไม่ทำมาหากิน นะเพราะเป็นการหารายได้หรือได้ประโยชน์โดยไม่ต้องทำมาหากินนะครับ จะบอกแบบนี้ครับนะ คนที่ ในประเทศที่นะ ไม่ใช่มุสลิมครับระบบธนาคารเนี่ยนะคนที่คนรวยเนี่ยครับเอาตังค์ฝากธนาคารบางทีเนี่ยเราจะได้ยินว่าเอาธนาคารนี้ให้ดอกเบี้ยสูงธนาคารนี้ให้ดอกเบี้ยสูงสังเกตคนที่เขาเอาตังค์ไปฝากธนาคารนะครับก็ส่วนมากก็จะเป็นคนรวยนะครับคนรวยเอาตังค์ไปฝากธนาคารนะยิ่งมีสตังค์เยอะเท่าไหร่ดอกเบี้ยสูงสูงก็ได้ดอกเบี้ยก็ไม่ต้องทำมาหากินก็ได้สตังค์เพิ่มดูเผินๆเหมือนสบายครับแต่จริงๆแล้วคนที่ลำบากคือคนที่ กู้ธนาคารอีกทีหนึ่งนะครับคนเหล่านี้เป็นคนจนเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดอนุญาตให้ ดอกเบี้ยอนุญาตให้ดอกเบี้ยเนี่ยเป็นสิ่งที่อนุญาตนะครับมนุษย์เนี่ยก็จะไม่ทำมาหากินเพราะว่าเขา ใช้เงินของเขาเนี่ยทำมาหากินแทนเขาเองนะซึ่งเป็นการทำหากินที่ศาสนานั้นไม่อนุญาตเพราะไปล่วงละเมิดสิทธิของคนอื่นข้อสามครับริบาเป็นเหตุให้มนุษย์ขาดคุณธรรมต่อกันนะเพราะอะไรบอกแบบนี้ครับนะเรื่องของเงินนะครับในเรื่องของทรัพย์สินบางทีเนี่ยมันก็ไม่ใช่ริสกีเพียงอย่างเดียวมันอาจจะเป็นเรื่องของ บททดสอบสำหรับเรานะครับเราจะสังเกตได้ที่ว่าถ้า ริสกีที่เราได้มานะครับถ้ามันฮาลาลนะครับถ้ามันมีบารอกัตนะครับถึงแม้จะมีส่วน น้อยนะครับแต่เราก็พอเพียงที่จะอยู่ได้โดยไม่เดือดร้อนนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นริสกีที่ได้เยอะๆมากๆเลยนะครับแต่ว่าอยู่ไม่ได้มีความสุขเลยนั่นเรียกริสกีที่มีบารอกัตในอดีตครับในยุคสมัยของนบีมูซาอ่า อ่าก็จะมีนอกจากเราเราได้ยินเรื่องของฟิรอูนได้ยินเรื่องของ บุคคลในยุคนั้นนะครับที่สะสมทรัพย์ไว้มากมายนะครับ ทรัพย์สินไม่ได้ช่วยอะไรเขาท้ายที่สุดเขาก็ถูกสูบลงไปในผืนดินพร้อมกับทรัพย์สินที่เขาสะสมเอาไว้ อย่าลืมว่าการอยู่ในโลกนี้เป็นเพียงแค่ชั่วคราวครับนะการแสวงหาทรัพย์สินเนี่ยก็ต้องหาแบบที่ศาสนานั้นอนุมัติด้วยนะครับ สี่ครับโดยส่วนมากครับผู้กู้คือคนรวย นะผู้กู้ผู้กู้คือคนจน หากริบาอนุญาตก็จะเป็นเหตุให้คนรวยเอาเปรียบคนจนนะครับคิดง่ายๆเลยนะยิ่งจนคนจนก็จะจนหนักไปอีกคนรวยก็จะรวยมากขึ้นไปอีกนะก็จะมีความแตกต่างนะแตกต่างกันระหว่างคนรวยกับคนจนมากกว่าเราอาจจะมองภาพมันไม่เห็นแต่ในบางประเทศที่มันเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนะคนรวยก็รวยล้นฟ้าคนจนก็จน ไม่ใช่ว่าติดดินอาจจะจมดินลงไปเลยนะครับนะ ถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงระยะเวลานะหนึ่งก็ตามในดุนยานะครับแต่ว่าก็เป็นการเอาเปรียบคนเหล่านี้นะ ข้อห้าครับริบาเป็นสิ่งต้องห้ามจากหลักฐานของอัลกุรอาน และหะดีษนะครับอย่างเช่น วะอะฮัลลัลลอฮุลบัยอะฮ์วะฮัรรอมัรริบาอัลลอฮ์ทรงอนุมัติการค้าขายห้ามปรามดอกเบี้ยหลักฐานแบบนี้นะครับเมื่อมีกุรอานออกมาแบบนี้ก็ถือเป็นหลักฐานที่ชี้ชัดว่าริบานั้นเป็นสิ่งต้องห้ามไม่ว่านั้นเราจะไปอยู่ในระบบระบอบใดของดอกเบี้ยก็ตามก็ถือว่าเป็นสิ่งต้องห้ามนะท่านนบีเนี่ยห้ามกับ คนที่กิน คนที่ถูกลงโทษนะครับคนที่กินดอกเบี้ยคนที่ให้ดอกเบี้ยทุกคนนะครับคนที่ทำบัญชีคนที่อยู่ในระบบของ ดอกเบี้ยทั้งหมดนั้นก็ถูกลงโทษทั้งหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมีหลักฐานแบบนี้นะครับก็อาจจะต้องตัดสินอย่างชี้ชัดว่าริบานั้นฮารอมโดยเด็ดขาดนะครับวันนี้คุณครูฝากไว้แค่นี้ครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ครับ